อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้เองก็คือเจ้า dinosaur นะครับ โอ้ยเฮ้ยมันเท่มากเลยดูสิเจ้า dinosaur เนี่ยมีเป็นปีกโอ้ยมีหลายแบบด้วยดูสิ
Dilophosaurus.
อุ้ยเต็ดรู้สึกว่าแบบนี้จะสวยกว่าเพื่อนเลยนะครับ มีไฟด้วย ตัวละ100 บาท นี่ตัวนี้เป็น dinosaur เหมือนกันครับ เป็น dinosaur เจ้า triceratops หุ่นยนต์
Triceratops.
หุ่นยนต์ ตัวนี้ก็คือเจ้า crocodile crocodile ครับ
Crocodile.
ตัวนี้ monkey
Monkey.
ตีลังกา กล้าววัว
Cow.
นะตัวนี้ครับ
Horse.
Okay.
King Kong.
และตัวนี้ครับ triceratops หุ่นยนต์
Triceratops.
เดินช้าๆ Brachiosaurus
Okay.
Brachiosaurus.
นี่ก็ buffalo ควายสีชมพู
Buffalo.
นี่ก็ Brachiosaurus คอยาว โอ้โหเดินต้วมเตี้ยมมากเลยดูสิครับเห็นไหมค่อยๆโยกค่อยๆโยกและคู่สุดท้ายนี่คราวนะครับมาดูมันวิ่งคู่กันนะครับก็สองตัวนี้ ไปเลยไปเลยโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย